ผู้ชายปากร้ายนิสัยเสียพูดจาไม่เพราะฝรั่งเขียนจดหมายว่าเรา สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ ทำไมถึงเลือกผู้ชายคนนี้ ทำไมถึงเลือกผู้ชายฝรั่งแบบนี้ เราก็มีความรู้สึกเสียใจนะ วันที่เขาเขียนข้อความส่งหาเราอะ เจอกันแค่2 ครั้งนะสำหรับผู้ชายคนนี้เจอกันแค่2 ครั้ง สองครั้งสองครั้งคืออะไรสองครั้งคือกินข้าวด้วยกัน2 ครั้ง เขาเจอเราแล้วเขาเขียนจดหมายบอกเราเลยนะไปหาผู้ชายคนใหม่ ไปหาผู้ชายที่ดีกว่านี้ ไปหาผู้ชายที่มีไอ้นั่นใหญ่ๆ ไปหาผู้ชายที่รวยๆ ไปหาผู้ชายที่มีเวลาให้เธอ เราก็สงสัยว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงพูดไม่ดีกับเรา ถึงเขียนไม่ดีกับเรา โมนาก็ไม่ตอบข้อความนั้นนะ แต่โมนาอ่านนะ โมนาอ่านพอโมนาอ่านแล้วโมนาไม่ตอบ โมนามีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เรียนรู้ชีวิตอะไรกับเราเลยทำไมเขาถึงมาเขียนกับเราแบบนี้ โมนาก็คิดแบบนั้น พอคิดแบบนั้น โมนาก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เฮ้ย การที่มีเพื่อนนี่มันก็ดีตรงที่รับฟังเราได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะ เพื่อนที่ดีๆก็มีเยอะ ไอ้เพื่อนไม่ดีก็มี แต่อันนี้เราก็โทรเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกว่าเจ้ไม่ต้องไปสนใจหรอกเขาไม่ชอบเราเขาไม่อยากมีเราเราก็ ปล่อยเขาไปหาคนใหม่ โมนาก็กลับพอได้กำลังใจก็คือกำลังใจจากเพื่อนแต่เราก็โตๆกันแล้วแหละแต่เพื่อนพูดมาอย่างนั้นเราก็ฟังๆแล้วก็เออเนาะสู้ใหม่หาใหม่ ขอพักใจสักวันสองวัน คือหนึ่งเราชอบเขาเอ้ยไม่ได้ชอบอ๋อไม่ได้ชอบทันทีนะ แต่เพียงมีความรู้สึกว่า ความรักอ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นทันทีหรอก แต่คนเราถ้าไม่ได้ศึกษาถ้าไม่ได้เรียนรู้กัน มันก็ยังก่อความรักไม่ได้ เพราะว่าอายุอย่างเราเราเนี้ยมันจะไปมัวหาผู้ชายที่เริ่มต้นจากความรักอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ มันหายาก มันต้องได้เรียนรู้ มันต้องได้ศึกษาดูใจกัน โมนาก็เลยกลับไปเขียนประวัติในการหาคู่ กลับไปเขียนประวัติในการหาคู่เพิ่มประวัติเข้าไปว่า ฉันต้องการผู้ชายที่ ที่ยังทำงานได้อยู่ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ประวัติผู้ชายที่เราใส่ลงไป ก็ยังเน้นเหมือนเดิมว่าไม่สูบบุหรี่ โมนาสำคัญที่สุดคือ1ไม่สูบบุหรี่2มีบ้านอยู่3มีงานทำ4มีลูกได้ แต่ถ้าไม่มีจะพิจารณาเป็นพิเศษ คราวนี้โมนาก็กลับเข้าไปเขียนอีกว่า กิจวัตรประจำวันหรือว่าวันหยุดพักผ่อนอะโมนาอยากทำอะไร วันหยุดพักผ่อนโมนาอยากทำงานอยากได้พักอยากได้แฟน อยากได้ สามีที่ อยู่พักผ่อนอยู่บ้านกับเราอะไรเงี้ย คือจันทร์ถึงศุกร์เราทำงานแล้ววันธรรมดาเราก็อยากเอาวัน จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน วันเสาร์อาทิตย์เราก็อยากพักผ่อนโมนาก็ไปเขียนเพิ่ม ก็มีเข้ามาเยอะแยะนะ พอมีเข้ามาเยอะแยะแล้วเราก็มาตรวจเช็คว่า ผู้ชายคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะ อยู่ห่างกันมากไหมโมนาอยากหาผู้ชาย แต่โมนาก็ไม่อยากทิ้งงานนะคะ โมนาก็ยังอยากทำงานอยู่เนาะงานโมนา คือ เรารักงานของเรา เราไม่อยากที่ว่าไปหาผู้ชาย ที่มันไกลไกลเกินไกลเกินสถานที่ทำงานของเรา โมนาอยู่ที่นี่โมนาจะตั้งสเปคไว้ผู้ชาย ตามสเปคที่เขียนมาแล้วก็จะตั้งระยะขับรถอะ ระยะขับรถไม่เกิน30กิโลหรือว่าครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ระยะนี้จะไม่เกินอะไรเงี้ย โมนาก็หาแบบนั้น พอหาแบบนั้นคราวนี้ โมนาก็เขียนไปคนเข้ามาเยอะนะ เข้ามาในการดู โปรไฟล์ของเรา เพราะว่าหนึ่งอย่างที่โมนาแนะนำอ่ะโมนาแนะนำอ่ะก็คือ ใส่รูปลงไปเยอะๆ เขียน กิจวัตรประจำวัน เขียนกิจวัตรวันหยุด โมนาก็จะเขียนไป ตอนนี้ตอนแต่ก่อนตอนแรกๆอ่ะโมนาไม่อยากเขียนว่าโมนาทำงานกี่ชั่วโมง โมนาทำงานเยอะ โมนาก็ไม่อยากเขียน พอตอนนี้พอโดนคนนี้สลัดโดนคนนี้เขียนข้อความไม่ดีกับเราโมนาใส่ลงไปเลย คือหนึ่งเราอุตส่าห์แอ๊บ เรื่องการทำงานไว้แล้ว เราเขียนว่าเรามีงาน แต่เราไม่ได้เขียนว่ากี่ชั่วโมง ตอนนี้โมนาก็เขียนว่าฉันทำงานเยอะ ฉันไม่อยากหาผู้ชายที่มาไว้เล่นๆ ฉันไม่อยากหาผู้ชายที่ ไม่จริงใจ ฉันอยากหาผู้ชายที่ พอเราเขียนประวัติเข้าไปเยอะๆ เราเขียนประวัติเข้าไปให้เขาเห็นแล้วว่าเราทำงานเยอะ แล้วเราไม่มีเวลาที่จะแบบ เล่นๆกับชีวิต อันนี้สำหรับความคิดของเรานะ อันนี้สำหรับความคิดของเรา พอเราเขียนลงไปว่า เราเพิ่มชั่วโมงทำงานว่าสัปดาห์หนึ่งเราทำงาน 40-50 ชั่วโมง วันเสาร์อาทิตย์เราก็อยากพักผ่อนอยากนู่นอยากนี่ หลังจากนั้นมา2 วัน 3 วัน 2-3 วัน เราไม่ตอบ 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 ข้อความที่ไม่ดีกับเรา เราไม่ตอบ เราไม่ตอบโต้ไปอ่ะ คือโมนาไม่ตอบโต้ไปโมนาไม่ตอบโต้ไป เขาก็ เขียนข้อความมาอีก เราก็เอ้ย ผู้ชายคนนี้เขียนข้อความมาหาเราอีก เราก็ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเขียนมาขอโทษ ฉันขอโทษที่ฉันเขียนไม่ดีกับเธอ ฉันขอโทษที่ฉันพูดไม่ดีกับเธอ เขาก็เลยพูด โทรมาหาเรา โทรศัพท์มาหาเรา พอโทรศัพท์มาหาเราเขาถามว่า เขาพูดออกมาเลย ฉันขอโทษนะ เราก็เลยถามเหตุผลเขาไปว่าทำไมเธอถึงเขียนข้อความไม่ดีถึงฉันแบบนั้น ในเมื่อฉันยังไม่ได้ทำอะไรหรือว่าเธอยังไม่รู้ตัวตนของฉัน ว่าฉันเป็นคนแบบไหนทำไมเธอถึงกล้าเขียนข้อความแบบนั้น เขาก็บอกว่าฉันขอโทษ เพราะว่า ฉันกลัวฉัน เขาพูดว่าฉันกลัวว่าฉันจะมีเวลาให้เธอไม่เยอะ มีเวลาให้เธอไม่มากพอ ฉันก็ถามว่าเวลาอะไร ก็คือเวลาวันปกติทั่วไปอ่ะ ฉันไม่อยากให้เธอมานั่งรอฉัน คือเขาทำงานอ่ะ เขาทำงานขับรถ ผู้ชายคนนี้ทำงานขับรถ10 ล้อ ขับรถ10 ล้อใหญ่ๆเลยนะ ขับรถ10 ล้อใหญ่ๆ เขาบอกว่าเขากลัวว่าเขาจะไม่มีเวลาให้เรา เราก็ถามว่า เธอทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง เขาทำงานตั้งแต่ตี 4:30 บางวันถึง 5 โมง บางวันถึง ทุ่ม 1 ทุ่ม ก็คือวันวันหนึ่งบางทีเขาทำงาน10 ชั่วโมงขึ้นอ่ะ10 ชั่วโมงขึ้นต่อวันอ่ะ เราก็บอกว่า เธอทำงานอ่ะ ไม่แตกต่างจากฉันหรอกนะ ฉันทำงานฉันก็ทำงานทั้งวัน ฉันทำงาน50 ชั่วโมงต่อวัน เขาก็อู้ เขาก็ตกใจเลยนะเขาบอกว่าทำไมเธอทำงานเยอะจัง เพราะว่าฉันรักงาน ฉันอยากทำงานของฉันตรงนี้ เพราะว่าฉันก็มีค่าใช้จ่ายของฉันเยอะนู่นนี่นั่น ถ้าฉันได้ทำงานฉันมีเงินใช้ฉันสบายใจ เราก็พูดไปอย่างนี้เนาะเขาก็อ้าวเหรอ เธอทำงานเยอะเหรอ อย่างงู้นอย่างนี้เขาเลยบอกว่าฉันทำงานเยอะ ฉันกลัวว่า เธอจะเบื่อ ถ้าเธอ มาเป็นแฟนกับฉันแล้ว ฉันไม่ค่อยมีฉันไม่มีเวลาให้เธอเขาก็พูดแบบนี้เขาก็พูดว่าเขากลัวไม่มีเวลาให้เรา เราก็บอกว่าไม่ต้องคิดเรื่องเวลา เพราะว่าฉันก็ทำงานเยอะ เขาก็เลยพูดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เออ พอเขาบอกว่า <coughs> ขออภัย <coughs> ยังไออยู่ <coughs> ตั้งแต่ป่วยมาเนี่ยบอกตรงๆ <coughs> ขอนอกเรื่องแป๊บนึงตั้งแต่ป่วยมานี่บอกตรงๆนะสุขภาพอะเหมือนมัน เหนื่อยเร็วนะตั้งแต่ โอไมครอนมาหาเนี่ยสุขภาพมันเหนื่อยเร็วมากเลยอะไอก็ยังมีเป็นระยะระยะ เนาะเข้าเรื่องต่อ พอหลังจากนั้นมาเขาก็มาขอว่าเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมมาเป็นแฟนกันใหม่ได้ไหมโมนาก็โอเคถ้างั้นเริ่มต้นกันใหม่เป็นแฟนกันใหม่ พอเริ่มต้นกันใหม่เป็นแฟนกันใหม่โมนาก็ได้มาคุยกันมากขึ้นพอได้มาคุยกันมากขึ้น เราก็ โมนาถ้าโมนาเป็นผู้หญิงที่ว่าถ้ายังไม่แน่ใจโมนาจะไม่ให้มารู้จักอพาร์ตเมนต์โมนาเนาะ โมนาก็จะไปหาเขาวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์ ไปบ้านเขาศุกร์เสาร์ วันศุกร์โมนาเลิกงานโมนาก็ เอามูเลอร์ใส่กรงแล้วโมนาก็ไปบ้านเขา ถ้า อันนี้พูดแบบไม่ innocent แล้วก็พูดแบบ ไม่ virgin คือฉันก็ไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือยฉัน คือฉันมาอยู่ตรงนี้แล้วโมนามาอยู่ตรงนี้แล้วก็คือเป็นเมียฝรั่งมาแล้วเราผ่านชีวิตการมีครอบครัวแล้วเราจะไม่มาพูดถึง อุ๊ยทำไมจะต้องไปบ้านผู้ชายนู่นนี่นั่น เราไม่อยากให้เขามาบ้านเราเราก็ต้องไปบ้านเขาแล้วถ้าเราไม่ไปบ้านเขาเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านเขาเราจะไม่ได้เรียนรู้ชีวิต ของแต่ละวันว่าเขาเป็นยังไง โมนาก็เข้าไปเรียนรู้เนาะโมนานี่ยังว่าน้อยนะคะไม่ได้ว่านู่นว่านี่นะโมนายังว่าน้อยนะเราคบกันหลายวันบางคนที่อยู่ที่นี่บางคนที่อยู่ที่นี่แต่อย่าไปว่าเขาเลยอย่าไปว่าเขาเลยผู้หญิงที่อยู่ที่นี่ บางคนเจอกันวันสองวันเขาก็เข้าไปอยู่เข้าไปนอน มาหาผู้ชายเลยแต่โมนาเนี่ยว่ายังคุยกันระยะหนึ่งแล้ว ยังคุยผ่านกันระยะหนึ่งแล้วโมนาก็โอเคถ้าว่าเราจะเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นคือยิ่งรอเวลานานมันก็ยิ่งช้าโมนาก็โอเคเข้าไปหาเขาทุกวัน ศุกร์เสาร์ก็ไปเรียนรู้กันว่าชีวิตเขาอยู่ยังไงกินยังไงเป็นยังไงก็เข้าไปอยู่ในบ้านของไปบ้านของเขาโมนาก็เข้าไปบ้านของเขาเนาะจากการเริ่มต้นใหม่ของเรา โมนาก็เข้าไปเดี๋ยวโมนาจะเล่าให้ฟังว่าสัปดาห์แรกที่โมนาเข้าไปโมนาทำอะไรบ้างเนาะวันนี้โมนาก็มาบอกว่า โมนาอาจจะพูดไม่เก่งพูดไม่ตรง เขาเรียกว่าอะไร สรรหาคำพูดที่เพราะๆไพเราะไม่ค่อยเก่งเนาะแต่โมนาก็จะพยายาม เล่าว่าโมนาทำยังไงโมนาเป็นยังไงที่อยู่ที่นี่หาคู่หาผู้ชายที่นี่แต่ก็ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะว่าถึงแม้คุณพูดไม่เก่งโมนาก็พูดไม่เก่งเห็นไหมพอพูดไม่เก่ง แต่ถ้าเราได้เข้ามาเรียนรู้ก็พูดกันไปตามภาษาผัวเมียเนาะพูดกันไปตามภาษาผัวเมียก็เป็นการเรียนรู้ชีวิตกันใหม่ นี่แหละก็คือที่โมนาเจอกับผู้ชายคนนี้ก็เราตกลงมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะวันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะเขียนไม่ดีกับเราถ้าเราไม่ตอบโต้ โมนาไม่ได้ตอบโต้อะไรแต่ผู้ชายอะ ในเมื่อเขาเห็นว่าเราไม่รู้นะสำหรับคนนี้เราถามเขาเราก็ถามเขาว่าทำไมเธอถึงกลับมาคบกับฉันนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เขียนอะไรตอบโต้หรือไม่ได้เขียนอะไรที่ว่าเขาในเสียหายเพราะว่าเขาเขียนว่าเราเสียหายแต่โมนาไม่ตอบโต้อะไรเลยโมนาก็จะเฉยเลือกที่จะเฉยและหาคนใหม่แต่เขากลับมาคบกับเราอีกรอบนึงก็คืออันนี้ก็เป็นความดีของเราที่ว่าเขาอยากจะเลือกเราเนาะ วันนี้โมนาก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนเนาะว่าการเริ่มต้นใหม่ของโมนาถ้าเราไม่ตอบโต้ในคำพูดที่ไม่ดีกับเขาเขาก็จะเห็นธาตุแท้ของเราหรือว่าเขาจะเห็นตัวตนของเราว่าเราเป็นคนแบบไหนเขาก็ต้องกลับ เขาตัดสินใจมาคบกับเราอีกเนาะวันนี้โมนาก็มาแบ่งปันแค่นี้เดี๋ยวโมนาจะเล่าให้ฟังอีกรอบว่าสัปดาห์แรกที่โมนาเข้าบ้านเขาเป็นยังไงโอเคค่ะวันนี้ก็ ฝากสายฝอทุกคนว่า ถึงแม้เราไม่เก่งภาษาถึงแม้เราไม่เก่งภาษาแต่ขอให้เพิ่มประวัติหรือเพิ่มโปรไฟล์เพิ่มรูปเพิ่มกิจกรรมเข้าไปถ้าคนไหนที่ ยังคบกับผู้ชายหรือคุยกับผู้ชายทางโลกออนไลน์เนาะ เขาเขียนมาไม่ดีเราก็ไม่ต้องตอบโต้ เฉย เพราะว่าเราไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าเราไปตอบโต้มันจะเป็นการที่ ใส่ไฟเปล่าๆ เอาไม้โยนใส่ไฟมันก็จะเป็นการลุกลามเปล่าๆเราไม่ตอบโต้ซะดีกว่าไม่เปลืองสมองด้วยโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปโมนาว่าทำไมถึงเลือกผู้ชายปากร้าย เลือกผู้ชายปากร้ายเลือกผู้ชายที่พูดจาไม่ดีกับเรา ก็คือมันสเปคเป็นสเปคที่เราชอบเป็นสเปคที่เราชอบอะไรที่พออภัยให้กันได้เราก็อภัยให้กันเนาะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ